ไปเลยเนาะก็คือจะเป็นสไตล์ของทุกคนนึกลองนึกภาพเนาะเป็นเด็กนักเรียนอ่าที่อเมริกานะครับผมที่อยู่ในมหาลัยนะครับกำลังไปเรียนที่มหาลัยเนาะก็จะมีการที่ layer ไม่ว่าจะเป็นอ่าเสื้อยืดแล้วก็มีทั้งอ่าเสื้อเชิ้ตนะครับแล้วก็มีทั้งแจ็คเก็ตด้วยเหมือนกันเขาจะ layer พร้อมกับกางเกงยีนเนาะไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนสีใดก็ตามแต่ว่าวันนี้ที่พีคมีมาก็คืออ่าเป็น collaboration กับอ่า เจ ดับเบิลยู Anderson นะครับผมซึ่งเป็นกางเกงยีน straight leg นะฮะเริ่มต้นตัวแรกก่อนเลยที่พี่อยากแนะนำเนาะ
ได้เลยค่ะพี่การแนะนำ
คือจะเป็นเสื้อนี่นะครับผม Broad Club นะครับผมก็จะเป็น extra fine อ่า cotton นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ที่ถ้าทุกคนเห็นเมื่อกี้พี่ให้กลุ่มแรกได้ดูกันไปแล้วแหละ แต่คือถ้าเดินเข้ามานิดนึง เสื้อเขาจะมีความเงาเนาะจะมีความอ่า texture จะมีความเงาพอสมควรครับ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่า pattern นะก็จะมีความหรูหราไปในตัว สามารถใส่ไม่ว่าจะ matching กับอะไรก็ตาม ก็จะได้ทั้งอ่า casual ด้วยแล้วก็ formal ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็นี่มีข้างในเป็น Suprema นะครับผม
ค่ะ
Suprema Cotton นะครับ ก็จะเป็นเสื้อยืดที่ใส่สบายครับใส่ง่ายๆด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวันสบายๆหรือว่าวันที่ทุกคนมีนัดมีดินเนอร์มีเดทกับครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอย่างเงี้ยทุกคนสามารถใส่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเสื้อเสื้อที่ styling ง่ายมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่จะใส่ layer พร้อมกันนะฮะคือกางเกงตัวที่พี่ได้บอกไปแล้ว ก็จะเป็นกางเกงอ่า เจ ดับเบิลยู Anderson Straight Leg นะครับผมก็จะเป็นกางเกงที่มีสไตล์อ่าขากว้างเนาะครับผมก็จะเป็น denim cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ได้ฟอกสีมาแล้วในระดับหนึ่งที่ทุกคนสามารถแบบว่าเลือกกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นอ่าจะเป็นสไตล์แบบไหน แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ชอบสไตล์นี้มากๆครับผม
โอเคค่ะก็จริงๆก็อันนี้ก็ขอบคุณน้อง